พาเพื่อนๆมาชมครับ อัปเดตสถานการณ์ลำน้ำชีครับ ของวันที่ 5 ครับผม พวกเราอัปเดตสถานการณ์มาเรื่อยๆครับของลำน้ำชี เรื่องของมวลน้ำครับที่เพิ่มหรือลดครับ วันนี้เรามาอัปเดตวันที่ 5 ตุลาคมครับ ครับทุกๆวันทุกๆครั้งที่ผมมาผมจะเห็นตรงนี้ฮะเป็นต้นไม้ครับเนาะหรือว่ากอไม้ที่ใหญ่ที่สูงมากครับเนาะ พวกเราก็จะชี้จุดตรงนี้ว่า มีสิทธิ์หายไหมฮะแต่ตอนนี้ครับมีสิทธิ์ไปเรียบร้อยครับหายไปเรียบร้อยครับเหลือแต่ ยอดเล็กๆน้อยๆฮะนะฮะที่เหลืออยู่ครับผมตรงนี้ครับ แล้วก็ยังทวีคูณความรุนแรงครับขึ้นมาเรื่อยๆครับเนี่ยไหลบ่าขึ้นมาเรื่อยๆครับ ดูครับน้ำที่ไหลบ่า แล้วก็เพิ่มความเชี่ยวขึ้นมาเรื่อยๆครับเนี่ย สถานการณ์น้ำครับลำน้ำชีครับ อยู่ตรงเส้น226ครับผม พวกเราอยู่กลางโอ้โหพี่น้องดูเสียวอยู่เราอยู่กลาง สะพานนะครับพี่น้องเนาะแต่ก็รู้สึกเสียวพี่น้องเนาะ อยู่กลางสะพานเลยตอนนี้ ดูมวลน้ำครับที่ไหลอย่างรุนแรงครับพี่น้องแล้วก็ไหลเชี่ยวมากครับ แล้วก็เพิ่ม เรียกว่าความสูงขึ้นเรื่อยๆครับผมเนาะนะฮะเราดูให้ดูสะพานครับ ตอนนี้ครับพี่น้องนี่ฮะ เกือบถึงสะพานแล้วแล้วก็ เนี่ยความไหลแรงความเชี่ยว แล้วก็มีตรงนั้นมีที่วัดกันนะที่เราให้เคยเห็นครับที่บนเกาะที่เราทำครับตรงนั้นจะเป็นใจ ป้ายขึ้นมาวัดครับเนาะวัดจำนวนวัดความลึกของน้ำครับตอนนี้จมไปเรียบร้อยครับผมเนาะ ความลึกของน้ำ ที่มีป้ายบอกครับหรือว่ามีเสาไว้วัดครับผมเนาะตอนนี้หายไปเรียบร้อยแล้วผมเนาะจมหายมิดไปแล้ว นี่ครับผมเนาะเราก็มาอัปเดตครับ เรื่องของความแรงของน้ำ อัปเดตเรื่องของน้ำที่ยังไม่ได้ ปกติครับ สถานการณ์น้ำไม่ปกติครับตอนนี้ยังไหลรุนแรงมากครับ และไม่รู้ว่าฝนจะมาเติมหรือเปล่าเนาะ พายุหมดหรือยังเนาะเรายังต้องเฝ้าระวังครับพี่น้องเนาะ ว่าน้ำมาแล้วเสียหายเยอะมากเลยครับตอนนี้หลายๆหมู่บ้านครับ ที่อยู่ฝั่งบุรีรัมย์สุรินทร์ครับท่วมหนักมากครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่งผลกระทบกันหลายๆครัวเรือนมาก พี่น้องครับ ไรนาเรือกสวนไรนาก็ท่วมกัน โอ้โหครับเดี๋ยวให้ดูนะพามาชมครับ พามาชมตรงนี้ดีกว่าความไหลแรงความเชี่ยวของน้ำที่ไหล เนี่ยมันล้นครับผมพี่น้องมันล้น อันนี้คือลำน้ำชีครับเนี่ยประมาณนี้ลำจากนี้นี่ฮะ นั่นเป็นที่พื้นที่ป่าครับตอนนี้ล้นขึ้นไปหมดแล้วครับ ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะ ภาวนาให้ลดครับพี่น้องภาวนาให้น้ำรีบลดน้ำรีบไป น้ำรีบหายแล้วก็เรื่องของฝนรีบไปสักทีเนาะ พอยังอยู่อีกนี่พายุมานะพี่น้องครับ โอ้โหครับดูครับ ความเชี่ยวเชี่ยวไปเรื่อยๆครับผมเนาะนี่ฮะ ความรุนแรงที่ไหลออกจากป่าครับน้ำที่ไหลออกจากป่าครับ เรียกว่าน้ำป่าได้หรือเปล่าพี่น้องนี่ คงไหลแรงมากๆครับ ให้ดูหลายๆ มุมหลายๆ บรรยากาศครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ ถือว่าวันนี้กระแสน้ำลดลงกว่าเมื่อวานเล็กน้อยครับผมเนาะ เล็กน้อย เล็กน้อยครับผมเนาะ ขอภาวนาให้น้ำลดลงเร็วๆ ครับเนาะ รีบไปครับผมเนาะ พี่น้องเราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติเสียทีครับผมเนาะ เพราะว่าตอนนี้ลำบากกับการใช้ชีวิตครับเนาะ บางหมู่บ้านนี่น้ำท่วมขังมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ ลำบากมากครับการใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากครับนะฮะ เรื่องการทำมาหากินไม่ต้องพูดถึงกันเนาะ แค่เอาตัวรอดยังลำบากเลยพี่น้องเนาะ เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เรามาอัปเดตให้เห็นกันเนาะ ของมวลน้ำของลำน้ำชีครับ ที่ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องครับ ที่ยังคงสูงอยู่ แล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังและอันตรายครับผมพี่น้องเนาะ ที่จะไหลท่วมขึ้นไปเรื่อยๆ ครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับเนี่ยครับ สถานการณ์น้ำที่อยู่ในลำชีครับ จุดสะพานข้ามระหว่างจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ครับ จุดถนน 226 ครับผม อัปเดตสถานการณ์ครับ เรื่อยๆ ครับพี่น้อง ให้ชมกัน น้ำขึ้นน้ำลดก็อัปเดตครับผม มีอะไรก็มาถ่ายมาเล่ามาคุยกัน โอ้โหครับพี่น้อง สะพานยวบเลยครับ น่ากลัวมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ ให้กำลังใจกันอีกรอบนึงครับ สวัสดีครับ